ผมเรียน ไปยังคณะกรรมการนะครับซึ่งหลายท่านเนี่ยก็ ก็ต้องถือว่า เอ่อเป็นที่อดีตของอะไร ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ของบ้านเมืองแหละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอดีตปลัดกระทรวงการคลัง ท่านสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ซึ่งกับผมก็คุ้นเคยนะอดีตปลัดกระทรวงที่ท่านจะเข้ามาเป็นประธานสรรหาเนี่ยหรือหลายคนอดีตปลัดพาณิชย์นะครับคุณบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรคุณวิทูลสิมโชคดีอดีตปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมคุณวริศวรวิทย์จำปีรัตน์อดีตผู้อำนวยการสำนักงบ
อืม ค่ะ
คุณอัจฉพรจารุจินดาอดีตเลขากฤษฎีกาอันนี้ก็คุ้นเพราะนั่นเป็นนักกฎหมายผู้ใหญ่
อืม
คุณประกรณ์มารากุลอดีตเลขากลต คุณสุทธิพลทวีชัยการอดีตเลขาคณะกรรมการ
กปภค่ะ
คปภ อ่าคุณสุทธิพลก็เป็นอดีตผู้พิพากษา ผมฝากความหวังไว้กรรมการสรรหาชุดนี้นะครับ
อืม
ว่าอย่าให้ รายชื่อของบุคคลที่จะเข้ามาเป็น กรรมการของแบงก์ชาติเนี่ย ถูกฝ่ายการเมืองครอบงำแม้กฎหมายจะเปิดช่องนะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ท่านจะถูกตราหน้าไว้ในวันหน้าว่าท่านปล่อยกรรมการเหล่านี้ เข้ามาใน การเป็นกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย แสดงถึงการเปิดช่องให้เอาฝ่ายการเมืองเนี่ยเข้าไปยุ่งกับแบงก์ชาติ
อืม
แล้วมันจะเกิดอะไรครับในอนาคตนะ เอาละเรื่องตั้ง ปลดผู้ว่าแบงก์ชาติปัจจุบันอาจจะทำหรือไม่ทำไม่รู้แต่จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของ การต่อสู้ทางการเมืองที่ของประชาชนลุกฮือก็ได้เนาะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตที่ผู้ว่าเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันมีความเสียหายมากกว่าได้เนี่ยก็อาจจะถูกเปลี่ยน อันที่สามคือเรื่องกองทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งเรามีเยอะมากนะ
อืม
รวมถึงที่เราเรียกว่ากอง กองกองทุนกองทองคำอ่ะ
ค่ะ
อันดับต้นๆเอ่อคืออันดับและอันดับสูงสุดในอาเซียน
อืม
แน่นอนในเอเชียเราก็ไม่แพ้คนอื่นในระดับโลกเราก็อยู่ top twenty อ่ะ
ค่ะ
มหาศาลเงินเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีมากเพราะฉะนั้นถ้าแบงก์ชาติถูกเอาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศและทองคำเหล่านี้ออกไป
อืม
คุณกิติรัตน์เคยมีความพยายามจะเอาหนี้มาโอนให้เป็นเรื่องของแบงก์ชาติใช่ไหม
อา ค่ะ
จะตามจะออกพรบพระราชกำหนดโอนหนี้แบงก์ชาติ
อืม
มันก็ทำให้เห็นว่ามันจะเกิดความอะไรครับ ความโกลาหลของตลาดเงินตลาดทุนความน่าเชื่อถือของแบงก์ชาติ แล้วท้ายที่สุดเราจะเจอ สิ่งที่ไม่คาดไม่ไม่ใช่ไม่คาดอะคาดได้เลยคาดได้เลยเมื่อทุกการเมืองเข้าแทรกแซงซึ่งสากลเขาไม่ทำกันและไม่ยอมนะครับ
อืม
เอ่อเอาว่านักลงทุนต่างชาติที่มาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพอเห็นแบงก์เห็นเอ่อ อดีตรัฐมนตรี เข้าไปเห็นคนของการเมืองเข้าไป เห็นว่าที่ผู้ว่าคนใหม่เข้าไป ตลาดหุ้นนะครับฝรั่งเทขายหมดแน่
ค่ะ
พันธบัตรอะไรก็ไปแน่เพราะเสถียรภาพมันมันเกิดปัญหาและแน่นอนในอนาคตนะครับ
อืม